ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติภพ กลิ่นทองใบ นักศึกษาปบัณฑิตวิชาชีพครู หมู่เรียนที่หนึ่งรหัสหนึ่งหกนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับกติกาฟุตบอล เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ กติกาฟุตบอลจะมีอยู่ สิบเอ็ด ข้อ กติกาข้อที่หนึ่ง สนามการแข่งขันเป็นสนามหญ้ามีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างอย่างน้อย สี่สิบห้า เมตร หรือ ห้าสิบ หลา แต่ไม่เกิน เก้าสิบ เมตร หรือ หนึ่งร้อย หลา ยาวอย่างน้อย เก้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย หลา แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร สามสิบ หลา เส้นในสนามมีสีที่สว่าง เส้นละ ห้า นิ้วนะครับ จุดรัศมีกึ่งกลางจะอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งห้า เมตร เส้นกรอบเขตโทษนะครับ กว้าง สี่สิบจุดสาม เมตร ยาว สิบหกจุดหนึ่งห้า เมตร กติกาข้อที่สอง ลูกบอลนะครับ ลูกบอลจะเป็นทรงกลมทำจากหนังหรืออุปกรณ์อื่น ตามความเหมาะสมที่ไม่เป็นอันตรายกับผู้เล่น เป็นลูกบอลเบอร์ห้า มีเส้นรอบวงประมาณ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ สี่ร้อยสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ กรัม ต่อไปนะครับ กติกาข้อที่สาม จำนวนผู้เล่น จำนวนผู้เล่นแต่ละทีมสูงสุด สิบเอ็ด คน รวมทั้งผู้รักษาประตู แต่ละทีมมีทั้งตัวจริงตัวสำรองนะครับ ตัวสำรองมีหน้าที่เปลี่ยนตัวจริง ในกรณีที่ตัวจริงไม่สามารถเล่นได้หรือมีการบาดเจ็บนะครับ โดยการแข่งขันเพื่อจุดประสงค์ในการคว้าแชมป์จะเปลี่ยนตัวได้ สาม คนเท่านั้น และเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาฟีฟ่ามีมติให้เปลี่ยนตัวสำรองได้ สี่ คนในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ แต่ถ้าเป็นบอลกระชับมิตร หรือบอลเฉลิมพระเกียรตินี่สามารถเปลี่ยนตัวได้ไม่จำกัด ผู้เล่นที่ลงสนามไม่ต่ำกว่า เจ็ด คนและไม่เกิน สิบเอ็ด คนนะครับ รวมทั้งผู้รักษาประตู กติกาข้อที่สี่ อุปกรณ์การเล่น อุปกรณ์การเล่น ลูกฟุตบอลตามกติกาข้อที่สอง จะใช้ หนึ่ง ลูก เครื่องแบบของนักกีฬาทั้งสองทีม สมาชิกในทีม ยกเว้นผู้รักษาประตู เป็นสีเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นทีมหนึ่งใส่ชุดสีขาวอีกทีมหนึ่งต้องใส่ชุดสีเหลืองและผู้รักษาประตูต้องไม่ใส่สีซ้ำทั้งสอง สีนี้ และอุปกรณ์นะครับก็จะมีสนับแข้งถุงมือ หมวกสำหรับผู้รักษาประตูอุปกรณ์ หรืออนุโลมให้นักเล่นผู้เล่นที่ทำการผ่าตัดสายตาครับก็จะมีแว่นตาหรือหน้ากากนะครับ กติกาข้อที่ห้า ผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินนะครับมีหน้าที่ควบคุมการแข่งขันก็จะมีทั้งหมด สี่ คน โดยดูครับว่าทำถูกกติกาข้อที่สี่ไหมการแต่งกายอุปกรณ์ต่างๆ และทำหน้าที่ในการรักษาเวลาการแข่งขันพิจารณาการสั่งหยุด หรือยุติการแข่งขันควบคุมการมีระเบียบวินัยของผู้เล่น และสามารถให้ใบเหลืองใบแดงได้ในกรณีที่เล่นรุนแรงหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ กติกาข้อที่หกผู้ช่วยผู้ตัดสินผู้ช่วยผู้ตัดสินหรือกรรมการคนที่สอง มีหน้าที่ช่วยเหลือผู้ตัดสินนะครับในการควบคุมการแข่งขันดูตามกติกาการแข่งขัน และกรณีที่มีการช่วยเหลือนี่สามารถเข้าไปได้ ในระยะ เก้าจุดหนึ่งห้า เมตรนะครับ กติกาข้อที่เจ็ดระยะเวลาในการแข่งขันจะแข่งขันกันสองครึ่งครึ่งละสี่สิบห้านาทีโดยพักแต่ละครึ่งพักไม่เกินสิบห้านาทีการชดเชยเวลาการแข่งขันได้ชดเชยทั้งสองครึ่งนะครับดูว่ามีลูกออกมีผู้ฟาวล์ สามารถทดเวลาได้ตามความเหมาะสมของกรรมการและถ้าเสมอกันสามารถเตะจุดโทษได้ครับ ต่อไปกติกาข้อที่แปดการเริ่มการแข่งขันใหม่เมื่อเริ่มการแข่งขันครับผู้ตัดสินหรือกรรมการทำการทอยหัวครับหรือเสี่ยงทายว่าผู้เล่นทีมไหนได้เตะ ถ้าผู้เล่นเจ้าบ้านได้เตะก่อนครึ่งหลังผู้เล่นเจ้าบ้านก็จะเป็นฝ่ายรับนะครับ กติกาข้อที่เก้าบอลออกนอกสนามบอลจะออกนอกสนามครับก็ต่อเมื่อลูกบอลผ่านเส้นประตูหรือเส้นข้างนะครับโดยออกไปเต็มลูกทั้ง บนอากาศและทั้งในดินนะครับ และลูกกระดอนจากเสาประตูคานประตูหรือมุม ธงนะครับ ต่อไปกติกาข้อที่สิบวิธีการนับคะแนน ถือว่าเป็นการ ทำประตูได้เมื่อลูกบอลผ่านเส้นประตูนะครับเต็มใบ ถูกต้องตามเงื่อนไขกติกาถือว่าลูกนั้นเป็นประตูและทีมที่ได้ประตูมากกว่าเป็นฝ่ายชนะแต่ถ้าไม่มีทีมไหนทำประตูได้ถือว่าเสมอกันนะครับสำหรับการแข่งขันจะจบลงหรือ มีการต่อพิเศษก็ต่อเมื่อโปรแกรมการแข่งขันนะครับถ้าเป็นโปรแกรมการแข่งขัน ลีกก็จะไม่มี การต่อเวลาพิเศษครับถ้าเป็นบอลชิงถ้วยพระราชทานมีการต่อเวลาพิเศษนะครับ กติกาข้อที่สิบเอ็ด การล้ำหน้านะครับการล้ำหน้า จะไม่ถือว่าเป็นการกระทำความผิดอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าเท่านั้นผู้เล่นอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า หรืออยู่ใกล้ประตูกับฝ่ายตรงข้ามนะครับ ผู้เล่นที่ไม่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าครับหนึ่งถ้าเขาอยู่ในเขตของตัวเองสองถ้าเขาอยู่ในแนวเดียวกันกับสองตัวผู้เล่นสุดท้ายสาม ถ้าเขา เลี้ยงลายหรือยืนอยู่ จังหวะที่ผู้เล่นยังไม่ส่งนะครับถือว่าไม่เป็นการล้ำหน้าและกรณีที่ ไม่ล้ำหน้าอีกนะครับการเตะจากประตูหรือเตะมุมการทุ่ม นะครับ ต่อไปกติกาข้อที่สิบสองนะครับ การเล่นที่ผิดกติกาและ ประพฤติผิดก็มีดังนี้ครับ หนึ่ง พยายามเตะคู่ต่อสู้ สอง ขัดขา สาม กระโดดใส่คู่ต่อสู้ สี่ ชน ห้า ทำร้ายคู่ต่อสู้ หรือ หก ผลัก หรือกรณีที่ผู้เล่นครับมีเจตนาที่ ทำร้ายผู้เล่น โดยผู้ตัดสินครับสามารถทำโทษได้ครับ โดยการให้ใบเหลืองหรือใบแดงครับ ต่อไปกติกาข้อที่ สิบสาม นะครับ การเตะโทษหรือฟรีคิก การเตะโทษเตะโทษหรือฟรีคิกนะครับ ก็จะเกิดขึ้นเมื่อทำการฟาวล์หรือล้ำหน้านะครับ เตะก็จะเตะจากจุดที่ทำฟาวล์หรือล้ำหน้า โดยจะมีกำแพงได้ครับ โดยห่าง สิบ หลาหรือ เก้าจุดหนึ่งหนึ่งสี่ เมตรนะครับ กติกาข้อที่ สิบสี่ การเตะโทษณจุดโทษ เมื่อการยิงครับก็จะเกิดขึ้นเมื่อมีการทำฟาวล์ในเขตโทษนะครับ โดยผู้เล่นจะยิงตัวต่อตัว กับผู้รักษาประตูนะครับ สามารถยิงได้และได้คะแนนครับ เมื่อต่อเวลาพิเศษครบ เก้าสิบ นาที จะต่ออีก สามสิบ นาทีครับ ถ้ายังเสมอกันอยู่จะให้ยิงจุดโทษจะยิงได้ ห้า คน แต่ ห้า คนนี้ยังเข้าอยู่ ก็จะตัดสินกัน หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ ทีมไหนได้เยอะสุดถือว่าเป็นทีมที่ชนะครับ ต่อไปกติกาข้อที่ สิบห้า การทุ่มนะครับ การทุ่ม ถ้าทุ่มเข้าถือว่าจะไม่เป็นประตูนะครับ การทุ่มจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อบอลออกเส้นข้างนะครับ ผ่านทั้งบนอากาศหรือในดิน ถ้าโดนผู้เล่นฝ่ายไหนอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นผู้ทุ่มนะครับ วิธีการทุ่มนะครับ หนึ่ง หันหน้าเข้าสนาม สอง เท้าสองข้างครับอยู่ในสนาม สาม มือทั้งสองข้างใช้ในการทุ่มและ บอลออกผ่านศีรษะนะครับ ต่อไปกติกาข้อที่ สิบหก การเตะจากประตูจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อบอลออกนอกสนามนะครับ โดยผู้รักษาประตูครับจะเป็นคนที่เปิดออกมาในกรอบเขตโทษนะครับ กติกาข้อที่ สิบเจ็ด การเตะมุมนะครับ การเตะมุม โดยเตะจากมุมของเส้นประตูนะครับ โดยให้ลูกฟุตบอลลอยในอากาศนะครับ โดยให้ฝ่ายรุกเตะณจุดที่เป็นจุดมุมนะครับ โดยที่ที่ตัวผู้เล่นครับ จะไม่สามารถเข้ามาในอยู่รัศมีของจุดเตะมุมได้ สิบ หลานะครับ สามารถทำประตูได้ครับ เอาก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกติกาฟุตบอลอ้างอิงนะครับ ผมเอามาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ฟีฟ่า ดอท คอม นะครับ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ